ก็จะมาแนะนำตัวถอดฝากรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ วีออส นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเองนะครับ เราก็จะต้องมีตัวฝาถอดตัวนี้ นะครับ เนี่ยนะครับของ Force นี่เป็นงานของไต้หวันนะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนสเปคก็จะเป็นแบบ diameter 64 มิลนะครับ แล้วก็เป็นแบบ 14 เหลี่ยมขันนะครับ ก็คือมี 14 เหลี่ยม ก็คือเป็นประแจขันบล็อกครึ่งนิ้วทั่วไปนะครับ ส่วน 64 เนี่ยก็มาจากตรงเหลี่ยมในตรงนี้นะครับ ส่วน diameter นอก 71 นะครับ โดยประมาณนะครับ 14 ร่องเหลี่ยมนะครับ กับ 64 มิล นะครับ ส่วนแบบไม่มียี่ห้อหรือมียี่ห้อนะครับ ที่เป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาก็จะลงเป็นเบอร์ 901 นะครับ 901-64-65 65 นี่หมายถึงตรงความโตของตัวไส้กรองนะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณ 65 นะครับ โดยประมาณ ส่วนร่องเหลี่ยมเนี่ยก็คือ 64 มิลนะครับ ตรงนี้นะครับ บางยี่ห้อเนี่ยก็จะเขียนลงเป็นว่าเบอร์ 901-64-65 นะครับก็ยี่ห้อของ Force นะครับ ตัวนี้จะมีเสริมความแข็งแรงตรงนี้ขึ้นมานะครับ แบบไม่มียี่ห้อก็จะเสริมเป็นปีกเล็กๆนะครับ แต่ว่า จะบางกว่าตัวนี้นะครับ ตัวของ Force นี่จะหนา ตรงนี้นะครับ มีเสริมความแข็งแรงตรงนี้นะครับ หนาขึ้นมานะครับ รหัส part number ก็คือ 6316514 นะครับ ลักษณะตัวกรองจะติดตั้งอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้ามองเข้าไปในด้านใต้รถนะครับ บล็อกขันหัวเทียนข้อต่อสั้นนะครับก็ยาว5นิ้วก็เราถอดตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยนะครับไม่หลุด แน่นพอดีเลยนะครับเนี่ยไม่หลวมก๊อกแก๊กนะครับอันนี้จะแน่นพอดีเลย อันนี้แน่น เนี่ยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะขันได้พอดีเลยนะครับโดยที่ก้านขันตรงเนี้ยจะไม่ไปติดตรงใต้แข้งน้ำมันนะครับกับตรงกันชนหน้าจะไม่ติด นะครับ